หัดกินค่ะ อร่อยมากเลยเนี่ย นี่โอ้อันนี้เทแล้วนะนี่ค่ะ ผักเยอะมากนะ ทุกคนนี่ มะเขือพวงไม่ใช่ เออมะเขือพวงแหละมะเขือพวงค่ะทุกคนต้นเขาอยู่ที่นี่
这样子的，爸爸，爸爸，爸爸还这样子的。
ธรรมชาติ อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ ใหญ่มากเลย
爸爸，
ก็จะไปเก็บอีก
他看到同类。
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่าก็กินเธอดิเขาน่า เน่เน่ชงชง
哦，螳螂，
ก็คือทางหลังไง
螳螂哎，红红的咯，
อืม
可以种的。
สวยมากๆ
阿咪，你要种嘛？
อ่ะไหนก็ต้องโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะ ผักสวยมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น
红红的咯，
อืม
可以种的。
สวยมากๆอ่ะไหนก็ต้องโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะ
阿咪，你要种嘛？
ผักสวยมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น
来，来，你看螳螂。
นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอผักอันนี้ก่อนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบายค่ะ นี่ผักสวยมากๆเลยก่อนจะไปนี่ให้ดูผักกัน มาอย่างว่าที่หัวเราคงเจ้าคงเราบอกนะเรา โอ้นี่ทุกคน ให้กดอย่างง้อเดี๋ยวเอาไป
螳螂
里面呢
它会打人的，这样子打人的。
会，นี่一定是很大。
爸爸是不是会这样？
อันนี้ผักบุ้ง
爸爸还这样。
นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอ เราก็มีไพ่ตั้งหัว
นี่มันหนักสักที
เราจะเอาไว้ไปนึ่งกินกับผักนะคะทุกคนและกิน นี่ค่ะ
ที่ทำให้ตัว
นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอมากๆเลย เอาไว้ไปนี่ไปแกงได้เลยนะผักอันเนี้ยออกธรรมชาติเลยนะนี่ค่ะ ผักสวยมากนะแต่ละก้านดูสินี่ เราก็จะเด็ดแบบนี้เนาะเอาไว้ไป
这样子的，爸爸，爸爸还这样子的。
อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ ใหญ่มากเลย
爸爸，他看到同类。
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่านะ ทุกคนนี่ มะเขือพวงไม่ใช่ เออมะเขือพวงแหละมะเขือพวงค่ะทุกคนต้นเขาอยู่ที่นี่ผักอันนี้ก่อนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบายค่ะ นี่ผักสวยมากๆเลยก่อนจะไปนี่ให้ดูผักกัน มากๆเลย เอาไว้ไปนี่ไปแกงได้เลยนะผักอันเนี้ยออกธรรมชาติเลยนะนี่ค่ะ ผักสวยมากนะแต่ละก้านดูสินี่ เราก็จะเด็ดแบบนี้เนาะเอาไว้ไป เก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วย อันนี้ที่เก็บผักอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งให้ทุกคนดูนะ ผักบุ้งต้นใหญ่มากทุกคนดูผักเนี่ยยอดหนึ่งแบบโอ้โห
这个红红的咯，
อืม
可以种的。
สวยมากๆ
阿咪，你要种嘛？
อ่ะไหนก็ต้องโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะ ผักสวยมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่า นี่ค่ะที่เขาทำงานเหมือนกันนะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะตรงนั้นจะเป็นโรงงานน้ำมันปาล์มนะคะนี่เห็นไหมก็จะเป็นน้ำมันปาล์มด้วยอันนี้ก็มาเก็บนี่มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่า นี่ค่ะที่เขาทำงานเหมือนกันนะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะตรงนั้นจะเป็นโรงงานน้ำมันปาล์มนะคะนี่เห็นไหมก็จะเป็นน้ำมันปาล์มด้วยอันนี้ก็มาเก็บประมาณนี้นะ 我朋友讲还要这个哎，还要去种。อันนั้นผักบุ้งเห็นไหม ต้นผักบุ้งผักบุ้งเยอะมากอยู่ตรงนู้นทุกคนดูเนี่ยเรามาทำงานกับแฟนนะวันนี้ก็ทุกคนดู มันก็จะเป็นป่านี้ตรงนั้นมีดอกไม้ด้วยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะอันนี้ที่แฟนทำงานนะคะวันนี้ก็ได้มากับแฟนเนาะนี่อันนั้นลูกชายค่ะแล้วก็อันนี้นะคะที่เขาทำงานกันนะอันนี้นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกชายนี่ เราก็มีไพ่ก็ตั้งหัว เราจะเอาไว้ไปนึ่งกินกับผักนะคะทุกคนนี่ค่ะ
来
เลยค่ะนี่ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
来，那你看螳螂，
นี่
来，
มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอ
红红的咯，可以种的。
สวยมากๆเลยทุกคน
阿明你要种吗？
อ่ะไปไหนก็ต้องโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะ ผักสวยมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วย อันนี้ที่เก็บผักอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งให้ทุกคนดูนะ ผักบุ้งต้นใหญ่มากทุกคนดูผักเนี่ยยอดหนึ่งแบบโอ้โห
妈咪知道。
ผัดกินค่ะอร่อยมากเลยเนี่ยนี่โอ้อันนี้เทแล้วเนี่ยนี่ค่ะผักเยอะมากผักอันนี้ก่อนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบายค่ะ นี่ผักสวยมากๆเลยก่อนจะไปนี่ให้ดูผักก่อน
这样子的，爸爸，爸爸，爸爸还这样子的，
ธรรมชาติ อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ ใหญ่มากเลย
爸爸，
ก็จะไปเก็บอีก
他看到虫类。
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่าไปถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะอันนี้ที่แฟนทำงานนะคะวันนี้ก็ได้มากับแฟนเนาะนี่อันนั้นลูกชายค่ะแล้วก็อันนี้นะคะที่เขาทำงานกันนะอันนี้นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกชายนี่ <laughs> พิงเธอเด็กขนาด เน่สอง
哦，螳螂，
เขาคือทางหลังไง
螳螂哎。
มากๆเลย เอาไว้ไปนี่ไปแกงได้เลยนะผักอันเนี้ยออกธรรมชาติเลยนะนี่ค่ะ ผักสวยมากนะแต่ละก้านดูสินี่ เราก็จะเด็ดแบบนี้เนาะเอาไว้ไปผัดกินค่ะอร่อยมากเลยเนี่ยนี่โอ้อันนี้เทแล้วเนี่ยนี่ค่ะผักเยอะมากเลยค่ะนี่ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ อีกที่หนึ่งที่แบบว่า นี่ค่ะที่เขาทำงานเหมือนกันนะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ตรงนั้นจะเป็นโรงงานน้ำมันปาล์มนะคะนี่เห็นไหมก็จะเป็นน้ำมันปาล์มด้วยอันนี้ก็มาเก็บเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่า นี่ค่ะที่เขาทำงานเหมือนกันนะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ตรงนั้นจะเป็นโรงงานน้ำมันปาล์มนะคะนี่เห็นไหมก็จะเป็นน้ำมันปาล์มด้วยอันนี้ก็มาเก็บ
老公，你拍不到我。
เราจะเอาไว้ไปนึ่งกินกับผักนะคะทุกคน
来
นี่ค่ะ
这样子的，爸爸，爸爸，他这样子的，
อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ใหญ่มากเลย
爸爸，看到同类，
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่า
这边妈咪，这边很多，
ทุกคนให้ทุกคนดูป่าผักบุ้งนะอันนั้นอะผักบุ้งทุกคนเห็นไหม
这样子的，爸爸，爸爸，他这样子的，
อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ใหญ่มากเลย
爸爸，看到同类，
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่ามันนี่นะ อันนี้我朋友讲他要这个嘞，他要去种。他讲我是我老公做工了，我拿了我去种。โอ้นี่ทุกคนให้กู讲什么了我
妈咪，
เก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วย อันนี้ทิ้งเก็บผักอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งให้ทุกคนดูนะผักบุ้งต้นใหญ่มากทุกคนดูผักเนี่ยยอดหนึ่งแบบโอ้โห
妈咪，这样子的，爸爸，爸爸，他这样子的，
อ้วนมากเลยทุกคนดูสินี่ใหญ่มากเลย
爸爸，看到同类，
เราจะไปเก็บตรงนั้นให้ทุกคนดูป่า
这红红的咯，可以种的。
นะ สวยมากๆเลยทุกคน
妈咪，你要种吗？
อ่ะไปไหนก็ฟังโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะผักสวยมากเลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นอันนั้นผักบุ้งเห็นไหมต้นผักบุ้งผักบุ้งเยอะมากอยู่ตรงนู้นทุกคนดูเนี่ยเรามาทำงานกับแฟนนะวันนี้ก็ทุกคนดูมันก็จะเป็นป่านี้ตรงนั้นมีดอกไม้ด้วยเดี๋ยวจะ
来，你看螳螂。
金色的看到吗？哎，那虫虫，
哦，螳螂，
不是螳螂哎，
螳螂哎，红红的咯，
嗯，
可以种的。
นะ สวยมากๆเลยทุกคน
妈咪，你要种吗？
อ่ะไปไหนก็ฟังโฮโซพวกนี้นะนี่ค่ะผักสวยมากเลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็น <laughs> วันนี้หนึ่งวันพาเรามาเก็บผักนะคะนี่ค่ะเราก็ได้พักนิดนึงเราจะไปเก็บตรงนู้นด้วยผักเยอะมากทุกคนไปค่ะ
上面很多。
เห็นจะพาทุกคนไปเก็บผักด้วยนะคะผักตรงนี้มีเยอะผักอันนี้ก่อนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบายค่ะนี่ผักสวยมากๆเลยก่อนจะไปนี่ให้ดูผักก่อน
来，你看螳螂。
นี่มันใหญ่จริงๆอ่ะทุกคนนี่ไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะผักสวยมากนี่ยอดมะละก็สวยมากเลยนี่มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอเก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วยอันนี้ทิ้งเก็บผักอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งให้ทุกคนดูนะผักบุ้งต้นใหญ่มากทุกคนดูผักเนี่ยยอดหนึ่งแบบโอ้โห
妈咪，这个螳螂，
อ๋อ在里面呢ทุกคนเนี่ย
它会打人的，这样子打人的，
หา 不会
会。
นี่一星期的很大
爸爸是不是还会这样？
นะอันนี้ผักโขม
爸爸还这样。
เลยค่ะนี่ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอ นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอ นี่ มีเยอะมากนะอุ้ยทุกคนมีแมลงด้วยนี่แล้วนั่นก็ตรงที่สมอ
เป็นแบบนี้ก็เป็นคนตัวมามี
ทุกคน ให้ทุกคนดูป่าผักบุ้งนะอันนั้นอะผักบุ้ง
มามี
ทุกคนเห็นไหม เก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วย อันนี้คิดเก็บผักอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งให้ทุกคนดูนะ
มา
ผักบุ้งต้นใหญ่มากทุกคนดูผักเนี่ยยอดหนึ่งแบบโอ้โห
มามี这个。
เก็บไม่หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งด้วย อันนี้